แขกผู้มีเกียรติคนหนึ่งครับ เขาจะมา ตัดผมทรง นกหัวจุก ครับ ครับ ทรงนกหัวจุก วิดีโอผมไม่พร้อมใช้งาน ครับ ทรงนกหัวจุกคนนี้จะมาตัดผม ครับ นี่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ ครับโทษนะครับแขกผู้มีเกียรติจะมาตัดนกกรงหัวจุก ร้องเพลงเป็นไหมครับนกกรงหัวจุกกรี๊ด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 เพลงใครนะที่ร้องเพลงนกหัวจุก ดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ นกหัวจุกเราจะแบ่งแบบนี้นะครับ นี่ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ไม่เข้าตากรรมการเข้าตัวนี้ครับ นี่ครับ ทรงนกหัวจุก เราจะขึ้นแบบนี้ครับ เอารูปโค้งวงกลมไปก่อน ครับ นี่ครับนกหัวจุก เราจะเดินปัตเตอร์เลียนแบบนี้เลยครับ นี่ครับข้างบนนี่จะเป็นหัวจุก เขาเรียกนกกรงหัวจุกครับทรงนี้ ซึ่งหาดูยาก100 คนก็จะมีคนตัดคนเดียว1 ล้านคนมีคนตัดคนหนึ่ง ครับสำหรับช่างอ้อนก็ออกแบบเป็นนักออกแบบทรงผมซะด้วยนะครับ นี่ นกกรงหัวจุก ครับ หาดูยากมาก ครับ นกกรงหัวจุกนี่ก็ มันเป็นทรงที่คิดออกแบบมาจากคนภาคใต้ที่เขาชอบ ต่อนกอ่ะต่อนกกรงหัวจุกอ่ะที่มันร้องกรี๊ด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 นะครับนกทรงนี้ครับทรงนกกรงหัวจุก ดูนะครับ ให้ชาวเน็ตดูจนจบเลยครับ จบเน็ตเลยดูนะครับ ให้ดูชัดๆเลยครับนกหัวจุก ทรงนกหัวจุก ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วผมจะทำปลาดาวหลืบหินให้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง ทรงนี้เป็นทรงนกกรงหัวจุกคนภาคใต้ที่เขาเล่นกันตัวเป็นแสนเป็นล้านนะครับที่เขาซื้อกันนะครับ นกกรงหัวจุกนี่หาดูยากมากครับ นี่ดูนะครับให้ดูข้างหน้าข้างหลังก็ตัดอย่างนี้ อันนี้เขามาให้ผมออกแบบให้โดยเฉพาะเลยครับ เขาจะไปเล่นงานของ วัฒนธรรมกีฬาแข่งขันกีฬาพื้นบ้านครับ เขาจะไปเล่นงานกีฬาพื้นบ้าน ที่ หมู่บ้าน ทางบ้านมะกอกสลานั่นแหละครับเขาเล่นกีฬาหมู่บ้านกัน เขาจะตัดไปเป็นไอดอลของนักกีฬาครับ เขาจะเอานกกรงหัวจุก ไปแข่งขันการขันเสียง กรีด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 เนี่ยครับเสียงนกกรงหัวจุก ไม่ใช่ไก่ชนหัวจุกนะครับ อันนี้นกกรงหัวจุก ครับนี่ ดูวิธีตัด ของผมนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูด้วยนะครับ ดูวิธีทำของช่างอ้อนก็ทำจนเสร็จแล้วครับ ให้ดูชัดๆ นกกรงหัวจุกของแท้ครับ เสียงนกกรงหัวจุกที่มันขันกรีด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 เนี่ยนกตัวนี้แหละครับราคาเป็นล้านเลยครับนกตัวนี้ ซึ่งมาออกแบบทรงผมได้สวยมาก ดูนะครับ นกกรงหัวจุก เป็นนกที่ขันเสียงใหญ่แล้วร้อง เสียงไพเราะมากเลยครับ ดูนะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ยผมก็จะค่อยๆตัด ทรงนี้ชื่อทรงนกกรงหัวจุกนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของช่างอ้อนที่ออกแบบให้ซึ่งคนอื่นจะนำไปใช้ต่อก็เป็นสาธารณะอยู่แล้วขออนุญาตผมก็ให้ใช้แล้วครับ นี่ดูนะครับ ทรงนกหัวจุก ให้ดูชัดๆเลย ครับ ขอบคุณชาวเน็ตมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมครับขอบคุณ